อ้าวช่อสะเดา สวยมากเลยค่ะนี่ สะเดาตัวนี้เราปลูกเองนะคะ จะมีรสชาติที่ไม่ค่อยขมเท่าไหร่ เราจะเอาไปถนอมอาหารนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะเด็ดใบออกก่อน เราจะไปถนอมอาหารโดยการตากแห้ง ช่อเดียวนี่กินโหอิ่มเลยนะคะนี่ เราจะใส่ยอดผสมไปด้วย ยอดของเขาก็อร่อย ออกจากขมหน่อยๆ อร่อยมาก เดี๋ยวเรามาเด็ดก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปตากแห้งไว้ เอาไปตากแห้งไว้นี่จะไม่ร่วงนะคะ ไม่ร่วง แล้วสีของเขาก็จะมีสีเขียวอยู่เหมือนเดิมนะคะ เวลาเราเอาไปลวกกินก็จะเป็นสีเขียว จะดูเหมือนเราเก็บสดๆใหม่ๆแล้วค่ะ สีของเขาเนาะ ปลูกทุกอย่างค่ะ สะเดาของเราก็ปลูก ช่อใหญ่ๆสวยๆเลย ปลูกไว้ที่สวนของเราจะได้ไม่ต้องไปเก็บที่ทุ่งนานะคะนี่ ปลูกไว้ทุกอย่างเลย สวยงามมาก อันนี้ โอ้ อันนี้น่าจะแซ่บนี่ อันนี้ เขาก็ยังไม่ค่อยบานเนาะ จุ่มๆจะอร่อยผสมกับยอดหน่อยๆเนี่ย โอ้สุดยอดเลย อันนี้ก็บานแล้วนะคะ นี่บานแล้ว เราก็ต้องรีบเก็บนะคะ เพื่อจะเอาไปทำการตากแดดเก็บไว้กินนานๆ ช่วงนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ ช่วงนี้กินกับพริกเผาเข้ากันเข้ากัน แซ่บหลาย นะเก็บลงมาเยอะเลยค่ะ ต้นเขาไม่ใหญ่นะคะ ต้นเล็กๆ นี่ค่ะ ได้มาเยอะเลยค่ะนี่ เดี๋ยวเราไปถนอมอาหารกันเลย